สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะสรุปประเด็นนี้กันนะคะ ว่าจ่ายประกันสังคมเดือนละ 300 บาทนะคะลาออกได้เงินคืนไหมนะคะ หากไม่ลาออกใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างคะซึ่งวันนี้ก็จะสรุปทั้ง2ประเด็นนี้ให้รับฟังกันนะคะสำหรับสิทธิประโยชน์นะคะ เราที่ตามที่ทราบกันนี้ว่าจ่ายประกันสังคมเดือนละ 300 บาทนะคะ ก็คือผู้ประกันตนมาตรา40 ทางเลือกที่ 3 นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีสิทธิประโยชน์อยู่ทั้งหมดอยู่ 5 กรณีด้วยกันนะคะ กรณีแรกคือกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยจะมีเงินทดแทนการขาดรายได้นะคะ กรณีที่ 2 กรณีทุพพลภาพก็จะเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนกรณีที่ 3 เป็นกรณีตายหรือกรณีเสียชีวิตจะมีเงินช่วยเหลือจากประกันสังคมให้นะคะ กรณีที่ 4 จะเป็นกรณีชราภาพนะคะ กรณีที่ 5 จะเป็นกรณีสงเคราะห์บุตร ทั้ง 5 กรณีนี้ใช้สิทธิ์ได้อย่างไรนะคะ ซึ่งเราก็จะมาดูกรณีแรกกันก่อน กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะ จะได้เฉพาะเงินทดแทนการขาดรายได้เท่านั้น โดยจะได้ก็ต้องเมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้ว 3 ใน 4 เดือนก่อนเดือนที่จะประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะ ในกรณีที่นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลแต่ 1 วันขึ้นไปก็จะได้วันละ 300 บาทนะคะ ไม่นอนพักรักษาตัวรักษาตัวที่บ้านนะคะ ตั้งแต่ 3 วันขึ้นไปแพทย์อนุญาตให้หยุดรักษาตัว ต้องบอกก่อนนะคะ เป็นสถานพยาบาล โรงพยาบาลที่ออกใบรับรองแพทย์ให้นะคะ ถึงจะสามารถเบิกใช้สิทธิ์ได้นะคะ ในส่วนของคลินิกยังไม่อยู่ในพระราชกฤษฎีกานี้นะคะ ในกรณีที่ไม่นอนพักรักษาตัวในกรณีของทางเลือกที่ 3 นะคะ จะไม่คุ้มครองอยู่แล้วนะคะ ส่วนกรณีจะเบิกได้กี่วันใน 1 ปีนะคะ ก็เบิกได้ไม่เกิน 90 วันต่อปีนะคะสำหรับการรักษาพยาบาลนะคะ เราสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองนะคะ หรือบัตรประกันสุขภาพที่เรามีอยู่ก็ได้นะคะ กรณีของผู้ประกันตนมาตรา 40 จะเบิกได้เฉพาะเงินทดแทนการขาดรายได้เท่านั้นนะคะสำหรับกรณีที่ 2 นะคะ กรณีทุพพลภาพนะคะ กรณีนี้ก็จะเบิกได้เฉพาะเงินทดแทนการขาดรายได้เช่นเดียวกันนะคะ สิทธิ์เราก็ใช้สิทธิ์บัตรทองได้นะคะสำหรับการจ่ายเงินสมทบมาแล้ว 6 ใน 10 เดือนก็ได้เดือนละ 500 บาทต่อเดือนนะคะ จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 12 เดือนใน 20 เดือนก็ได้ 650 บาทต่อเดือนนะคะ จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 24 ใน 40 เดือนก็ 800 บาทต่อเดือนนะคะ จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 36 ใน 60 เดือนก็ 1,000 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 3 จ่ายเดือนละ 300 กรณีทุพพลภาพจะคุ้มครองตลอดชีวิตนะคะ ในกรณีที่เสียชีวิตก็จะได้เงินช่วยเหลืองานค่าทำศพอีก 50,000 บาทนะคะสำหรับผู้ทุพพลภาพ ต่อมาเราก็มาดูสิทธิประโยชน์ในกรณีเสียชีวิตหรือกรณีตายนะคะ ก็จ่ายเงินสมทบต้องจ่ายมาแล้ว6ใน12 เดือนนะคะ ในส่วนของผู้ทุพพลภาพไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงินสมทบต่อก็ได้นะคะ ก็จะใช้สิทธิกรณีตายได้เหมือนกันนะคะ โดยจะได้รับค่าทำศพเป็นเงินค่าทำศพ 50,000 บาทนะคะ ส่วนเงินสงเคราะห์กรณีตายสำหรับผู้ประกันตนมาตรา40 ทางเลือกที่ 3 จะไม่มีอยู่แล้วนะคะ ก็ได้เหมาจ่าย ก้อนเดียวคือที่ 50,000 บาทนะคะสำหรับผู้ที่จัดงานศพให้กับผู้ประกันตนที่เสียชีวิตนะคะ ต่อมาเราจะมาดูกรณีชราภาพนะคะ กรณีชราภาพจะได้รับเมื่ออายุครบ 60 ปีบริบูรณ์และสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนเท่านั้นนะคะ ถ้ายังไม่ครบ 60 ปีก็จะยังไม่ได้รับนะคะ โดยจะมีเงินสมทบจากรัฐให้ 150 บาทจากเงินที่เราจ่ายไป 300 บาทนะคะ กรณีจ่ายเกิน 180 เดือนก็จะมีเงินเพิ่มอีก 10,000 บาทสำหรับกรณีชราภาพนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตารางเงินบำเหน็จสำหรับผู้ประกันตนมาตรา40 ทางเลือกที่ 3 นะคะ ว่าจ่ายต่อปีถ้าเกิดสมมุติจ่ายครบ 12 เดือนนะคะ ก็จะมีเงินสะสมอยู่ 1,800 บาท ไม่รวมเงินออมและดอกผลนะคะ ถ้าครบ 5 ปีก็ 9,000 บาทนะคะ 10 ปีก็ 18,000 บาท 15 ปีนะคะ จะมีเงินเพิ่มให้อีก 10,000 บาท รวมแล้วก็จะเป็น 37,000 บาทนะคะ 20 ปีก็ 46,000 บาท 25 ปีก็ 55,000 บาท 30 ปีก็ 64,000 บาทนะคะ อันนี้เป็นตารางเงินบำเหน็จคร่าวๆสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ส่งครบก็คือ 1 ปีก็คือ 12 งวดนะคะ หรือ 12 เดือนเต็มนะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์ที่ 5 นะคะ กรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 24 ใน 36 เดือนก่อนเดือนที่มีสิทธิ์นะคะ และขณะรับเงินสงเคราะห์บุตรต้องจ่ายเงินสมทบทุกเดือนด้วยนะคะ จะเบิกได้นะคะบุตรครั้งละ 2 คนนะคะ อายุไม่เกิน 6 ปีได้คนละ 200 บาทนะคะ และในส่วนของพระราชกฤษฎีกามาตรา 22 จะระบุไว้นะคะ สิทธิประโยชน์ทดแทนของผู้ประกันตนมาตรา 40 จะสิ้นสุดลงเมื่อเสียชีวิตเมื่อกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือ 39 นะคะ หรือลาออกนะคะ ในกรณีที่ลาออกนะคะ ในสิทธิ์ในส่วนของสิทธิประโยชน์กรณีทุพพลภาพและชราภาพยังอยู่ จะเกี่ยวข้องกันอย่างไร จากทั้งหมดที่กล่าวมาก็จะสรุปประเด็น 2 ประเด็นให้ดังนี้นะคะ จากประเด็นคำถามที่ 1 จ่ายประกันสังคมเดือนละ 300 บาทลาออกได้เงินคืนไหมนะคะหากลาออกก่อน 60 ปีนะคะ จะไม่ได้รับเงินคืนในรูปแบบของเงินบำเหน็จและเงินออมพร้อมดอกผลนะคะ จนกว่าจะอายุครบ 60 ปีจึงจะสามารถขอรับเงินบำเหน็จและเงินออมพร้อมดอกผลนะคะ โดยสามารถติดต่อขอรับเงินดังกล่าวที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านนะคะ ก็จะมีเพียงบัตรประชาชนนะคะ และถ้าเกิดมีพร้อมเพย์ก็ไม่ต้องแนบหน้าบัญชีออมทรัพย์นะคะ ถ้าไม่มีนะคะต้องแนบหน้าบัญชีออมทรัพย์ให้ด้วยนะคะสำหรับประเด็นที่2นะคะ ประเด็นที่2 กรณีที่จ่ายประกันสังคมเดือนละ300นี่แหละ หากไม่ลาออกใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างนะคะ ในกรณีที่ไม่ลาออกและส่งต่อเนื่องนะคะ ก็จะสามารถใช้สิทธิ์ประโยชน์ได้ทั้งหมด 5 กรณีนะคะ กรณีเงินทดแทนการขาดรายได้ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะ เงินทดแทนกรณีทุพพลภาพ แล้วก็เงินช่วยเหลือกรณีเสียชีวิต เงินบำเหน็จชราภาพนะคะ แล้วก็เงินสงเคราะห์บุตร โดยเป็นไปตามเงื่อนไขที่อธิบายไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็สรุปประเด็นนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผู้ประกันตนที่จ่ายเดือนละ300 บาทนะคะ กรณีที่ลาออกจะได้เงินคืนในรูปแบบของเงินบำเหน็จนะคะ ส่วนกรณีที่ไม่ลาออกและส่งต่อเนื่อง ก็สามารถใช้สิทธิประโยชน์ได้ทั้ง 5 กรณีตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ